ป้าเนี่ย ครับ
เอาเปิดไหม
นับหนึ่งได้ไหม
เปิดแล้ว
ครับพี่น้อง ที่นี่ก็ ในช่วงแรงๆประมาณสักสามโมง สามสี่โมงแรงนะครับมา เล่นน้ำครับมาเล่นน้ำมาเบิ่งวิถีชีวิตของหมู่บ้านนะครับ หลังจากที่น้ำมาป่ามากก็จะมาตึกเป็ดนี่ เห็นว่า จะเป็นบ้านได้ไหมตึกเป็ดเลย โอ้ ตึกเป็ด น้ำก็มีบรรยากาศโอ้มันเป็นแบบมันคืออยู่นะ เรื่องรอด แต่คืออยู่ มันได้ชื่อปลาซิว ปลาซิว ได้บ่ เจ้าได้บ่ ได้อยู่นะได้ปลาซิว มาเล่นน้ำพาลูกสาวมาเล่นน้ำพาลูกสาวมาเล่นน้ำ แต่ปล่อยมาแต่เด็กน้อยก็บ่ได้ต้องผู้ใหญ่มาพร้อม มาเล่นน้ำมาเบิ่งงุ้ม งุ้มหอย ถ้านางเอกซ่องมาพร้อม นางเอกซ่องจะปาก อันนี้ได้แล้วได้แล้วเห็นไหมมัน โอ้ยหนึ่งวันไปยังซุปมันด้วยมัน ไปยัง เออมันแกว่ามันเออ จิตเอาหาที่อะไรเด้อหาที่เช็คมาก่อน แล้วที่ยอดอดีตเพิ่งก็สมัยเป็นเด็กน้อย แต่เป็นนุ่มน้อยได้ยังกี่ ที่ฝรั่งก็เป็นที่เนาะมันเป็นแบบ เป็นนั่น ที่ลองไปหาเห็ดไอ้หาหมกหอยบ้างหอยจุบเอาหาที่รัก มีพอ เปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้องครับ
ขอบอกว่า
เดี๋ยวมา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 
พอยายายา
เดี๋ยวมาเนี่ย
พอยา
เดี๋ยวนี่มามามาจะมามา
เนี่ย ตรงเนี้ย
อ่าหยิบมาเร็ว หนึ่งนับหนึ่งถึงสามจะโดดนะ หนึ่ง สองสาม
ไอ้โดน เฮ้ยพี่เป้ เอาก็โหยอม โอ้ยเปื่อยเปื่อยบอกพี่มันมาแล้วเปื่อย มาแล้วเปื่อย เปื่อยบอกบอกแล้วมันติดดาก
มันยุคโควิด ยุคโควิดมันไม่น่ากิน อ่าบอกหอยละ
มันลึก
จักเล็ดนี้ว่าเป็น
เฮ้ยมันลึกเปื่อยสวย สวยสวย ขนาดไหน นี่เร็ว นี่เร็วเราเราไปถึงกันดีป่ะ โอ้ยมันก็มัน
หาทายมันต้องของหมดละ สัมภาษณ์นะสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์ ไปสัมภาษณ์ ภาคแล้วมาไปสัมภาษณ์ สัมภาษณ์เขาลูก
เบียมาเบียเบีย
ฝีมือแต่ว่า ผลงานตัวนี้ ง่ายหนาโน้เจ้าของผลงานไหม <laughs> โอ้ยว่ากล้าเบิ้งอ่ะคน รูปรอ น้องจ๋าอะไรบ่น้องจ๋า
ได้อยู่จ้า
น้องจ๋าก็มีซองอยู่เด้อน้องจ๋าเนี่ย น้องจ๋าพา พาเลาะพาเที่ยวบ่
มาเที่ยวกับจ๋าค่ะ
เออไปเที่ยวกับจ๋า
นี่นี่นี่
เปิดให้เบิ้งนะโอ้ป้าตัว
ได้อยู่จ้า
เอาห่อน้ำแข็งมาใส่ยานมันเน่า
ยานเนาค่ะ
ใส่เงี้ยยังนี่
แม่พักแท้
เงี้ยทักแค่นี่คือหยังขี้ไก่เดียนน้อยสิ
ไม่เปลี่ยนนะ
<laughs> แหกะวานบ่แห คนก็เล่นน้ำอยู่มันคือกินว่าจะ
แต่เขาบ่รู้ค่ะ โตไงเด้ออาจารย์
เออ
โอ้ ขนาดขนาด โตไงเด้อค่ะ ว่าว่าหรือขนาด
อืมได้แล้วเนี่ย แน่นอนแต่ว่า เปิดเบิ้งเปิดให้เบิ้งนะครับ
เมื่อวันที่หาตัว
ป๊าดตัวก็ได้หลายคักได้เนี่ย <laughs> เออ
เป็นการเลี้ยงเสีย
เอ้ย ดูน้องจ๋าว่าได้เลยตัวนี้ น้องจ๋ามาแต่เช้าบันไดนี่
เอามาบางเที่ยงนี่
อ๋อ
เออ
อืมบ่หนาวบ่เนาะ โอ้ เบิ่งด้วยเนี่ย บ่หนาวทีเดียวเนี่ย หำบ่หดเบิดแล้วบ่ <laughs> เออ นวลคัก
น้ำตกจำลอง จำลอง สร้างขึ้นประสร้างขึ้นประมาณสักสามแสนบาท ตั้งแต่เริ่มต้น โอ้แม่นแม่เกือบสี่แสนนะ หนึ่งสองสามสี่แสน สร้างเอาเอง งบประมาณหลวงว่าเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าช่วงหน้าฝนนะครับมันไหลฝนทอดออก ไหลออกไปไหลออกไป โอ้ ไหลออก ตอนน้ำมาแห้งนี่งามครับงามแต่ว่ามันหนังบ่ใครใส สมัยก่อนนี่ใสสมัยสมัยนี้บ่ใสหรอก เพราะว่าน้ำมันพ้นเรือไทยล่ะมันก็ไหลมา มันก็ยังมีปลาซิวอยู่ เอาของเจ้าแง่ยังเนี่ย
แค่จ้ะ
ไปดูมันไกลๆดูเบิ่งไปเนี่ย โอ้แต่ว่าพยาบาลมันเบิ่งเนาะอ๋อ
ตายแล้ว สัมภาษณ์เพิ่นไปรอบนึงแล้ว
อ๋อตามดับนู่นเนาะ
เจ้าจอร์จมันยอดมาก
วิถีชีวิตชาวบ้านครับ ขน้ำมาพี่กับมีป่าขน้ำมามากกับแห้งแล้งมาหลายกับมันเน่า เอา
เราที่หาอะไรของว่าไง
เออ ขึ้นหาอะไรป้าโซ่สลายเลยล่ะ
เรา
มามาเลยกลัวกลัวไป แต่ว่ากลัวมันละ เมื่อไปเลยมันมันเอาหมดกัน เอาเอามันเน่ากับขึ้นไหนก็ว่ากลัว แต่มันก็กลัวแล้วนะรถตำรวจนะเอารถดีครับ ไงก็เลย คนกับเรา คนมาเอาแบบว่าคนเนาะ คนได้อยู่ ไม่เสียได้ อ้าวมันจะได้ดิ แล้วเป็นโต๊ะของเราเนี่ยหาโจ๊กนั่นเหลือถึงเนื้อฆ่ามือฆ่าตายอันเตี้ยดิ
แก้วที่ของใช้มันเป็น เล็กน้อยนะมันมาทุบแก้ว
เออมันมันเรียนอย่าง
เดี๋ยวเบิ้ง
มันไปหมดแล้ว หน้าไม้ฮะกับไปเรา แก้ว แต่ว่ามันกับเสียอยู่ห่างเสียบ่หลาย มันเป็นธรรมชาติมันเป็นบางเรียนบางกินบางหาต้นนุ่ม แล้วตะแก้วละญาตะแก้วละ ฮะ เอาไปไหนครับ บ้านไม่เป็นเนี่ย
โอ้ มันเฮียกับว่าเตียก
โอ้ตัวไทยตัวนี้ ตอนของแกงนี่คือแบบว่าปลามันขึ้นไปทางนั้นมันลอยเลย เรียกแม่นะคือขวดคนตกไปแล้วเล็กนะ ควายละเตะก็มากเลย
โอ้คืออยู่ พักกันแล้ว
ปลาล่อง ปลาล่อง
เกิดมา ไม่วางจักเดียวเลย
โอ้ยบ่ได้กิน
อย่างเงี้ยพะไงหรอก อย่างเงี้ยพะไง
เขาก็วัดเถอะ
นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ เอามาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้ามาอัปเดตเบื้อง ฝายน้ำล้นนะครับข้ามวัดของเขาแล้วก็มาเบื้องวิถีชีวิต ของพี่น้อง วังกระโดมของเขานะครับ หลังจากที่น้ำลดแล้วนะครับน้ำลดแล้วก็มาเบื้อง การทำมาหากินของพี่น้องเขา ก็ น้ำตกก็สร้างกันเองครับ สร้างกันเอง มาจิตเบ็ดหาปลาไปสั่นละครับตาม วิถีชีวิตของคนละ น้ำบางนี้ก็ถือว่ามันถ้าจักไรก็ใสครับนี่จักไรก็ใส ใสขึ้นแล้วก็
ของหยัง
ก็เป็นแรงอาบน้ำ
พี่จักรยาน
ของเล็กน้อยเล่นน้ำเล็กน้อย
เอาไปขี่ไปส่ง
สวัสดีค่ะกล้องหน่อยลูกเร็วสวัสดีค่ะก่อน เออสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
เห็นไหม
เฮ้ยยาหลบกล้อง
ก็ที่คือประมาณของพี่น้องประเทศลาวก็ที่กันล่ะครับช่วงนี้ เด็กน้อยก็เล่นที่ละเด็กเล่นน้ำ พี่น้องทั้งสปปลาวเด้อ
เฮ้ย วับ
คล้ายๆกันล่ะครับวิถีชีวิต เพราะว่าคนอีสานก็มาจากพื้นเพของ คนลาวนะครับดั้งเดิมเขา
วางไปหาบักเกแม่ เวียไปนะ
ก็ความสนุกสนานของเด็กน้อยแหละครับตามภาษาชีวิตชนบท
โอ้ยปืนยังพี่เกียร์นะ
ขันในเมืองก็จะไปเรียนสวนน้ำแต่ละก็เสียเงินแต่ละล่ะ
ไม่ได้ขี่มา
แต่บ้านนอกเขาก็ เรียนตามห้วยน้องคลองบึงตามคลองตามหยังไปครับ
ขี่รถคันนี้ไปหาบัก จอดเวลาไม่ดาวเด้อ
เอา จังไรก็จัง พอกันไหมครับในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้ทำนี้สักก่อนเด้อครับเด้อ กดซับตะไคร้ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะติดตามคลิปต่อๆไป ให้กับพี่น้องเบิ่งอัปเดตนะครับมีทั้ง เป็นคลิปทั่วๆไปแล้วนะครับผม ครับผู้ใหญ่แปลกวัดสันต่อสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะเออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ